Lagom เป็นภาษาสวีดิชแปลว่ากำลังดี ชีวิตเราคนมักจะบอกว่าทำอะไรก็ต้องทำให้สุดไปเลย แต่บางทีเราก็ไม่ได้อยากจะสุดตลอดเวลา บางทีเราแค่อยากได้ความพอดี ไม่ได้สุขจนล้น แต่ก็ไม่เศร้าจนเกินไป ไม่ได้น่าเบื่อ แต่ก็ไม่ได้ตื่นเต้นจนเกินเหตุ เรามาลองหาคำตอบในการใช้ชีวิตที่ฟาร์มในฝรั่งเศสแห่งนี้กัน ว่าชีวิตแบบนี้พอดีสำหรับเราและคุณหรือเปล่า
Good morning, everyone. We're waking up in a bedroom, obviously, but this bedroom used to be a rabbit coop before. Rabbit coop and a chicken coop. Can you believe that? Because honestly, I've been sleeping here for days now and I cannot imagine it being something else other than bedroom because it's so gorgeous. Like, so this is the bed, right? Really nice ceiling. I find these bricks so interesting because it's just grass, like wheat and dirt, mold into a brick. This thing used to be a horse feeder, and now they use it as a projector shelf. So you can see they hide a little projector there. Basically, we can project the movie on that wall and have an epic cinema in our farmhouse. So I'm going to take you around the house to do a little farm tour now. So you can see this place, how cute it is. Now I'm walking down the stairs, and the moment that you walk down the stair, the first thing that greets you is the door. Yeah. So basically this place keeps its original character as a barn. You can see the barn door, the brick walls and everything. They keep it this way, not only because it's cute, but because these walls are the best insulation material for the cold. See how thick these walls is? So when you first enter, the first thing that greets you is this old wine bucket. And <laughs> I don't know if this is a shoe or not, but this farm used to produce wine. That's why they're using it as a decoration right now. And then you have this living area with the bathroom on the side. It's a simple bathroom, but effective.
กิจวัตรประจำวันทุกเช้าของเราเริ่มต้นเหมือนกัน แต่สิ่งที่แตกต่างคืออากาศ ตอนนี้เป็นช่วงฤดูหนาวเข้าฤดูใบไม้ผลิ ดังนั้นทุกวันตื่นมาเหมือนกับว่าเราต้องเดาใจว่าวันนี้อากาศจะเป็นยังไง บางวันอาจจะหนาวมาก บางวันอาจจะแดดออก บ้านหลังเนี้ยที่เราอยู่อ่ะเคยเป็นคอกม้ามาก่อน แล้วตากับยายที่เป็นเจ้าของฟาร์มเขาก็รีโนเวทมันให้กลายเป็นบ้านที่แขกมาอยู่ได้ ซึ่งเรารู้จักที่เนี่ยเพราะว่าเราเป็นเพื่อนกับลูกเขา แต่ว่าตัวฟาร์มเนี่ยก็เปิดให้คนนอกมาพักได้อยู่เหมือนกัน
คือเราคิดไว้นานแล้วว่าเราอยากลองใช้ชีวิตในที่ใหม่ๆ แต่ว่าคือก่อนหน้านี้เรามีภาระเช่นแบบงานหรือว่าบ้านงานแสดงที่มันทำให้เราแบบย้ายที่ไปไหนมาไหนไม่ได้ใช่ไหมแต่ว่าในใจเราอะอยากจะลองหาที่อยู่ที่มันเป็นที่ที่ของเราจริงๆมานานแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็พอตอนนี้เราได้คืนบ้านหลังใหญ่ของเราหลังสีเหลืองไปแล้ว แล้วงานมันก็เบาลงครั้งนี้เราก็เลยลองมาอยู่ฟาร์ม ถ้าเกิดว่าสงสัยว่าทำไมไม่อยู่ฟาร์มในไทย เพราะเราไม่ชอบอากาศร้อน <laughs> แล้วก็จริงๆอยู่ฟาร์มที่นี่ มันค่าใช้จ่ายน้อยมากๆเลย
เวลาพูดถึงช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อของชีวิตอะหลายๆคนอาจจะหมายถึงช่วงวัยรุ่นกำลังจะเข้ามหาลัยใช่ไหม แต่เรามองว่าอีกช่วงหนึ่งที่สำคัญก็คือช่วงที่เริ่มทำงานมาระยะหนึ่ง รู้ตัวแล้วว่าชอบอะไร และกำลังจะต้องต่อยอดเป็นอะไรสักอย่าง พูดง่ายๆก็คือการเข้าสู่วัยผู้ใหญ่เต็มตัวนั่นเอง เป็นอีกครั้งที่สิ่งที่เราเลือกจะกำหนดทิศทางของเราไปทั้งชีวิต ในช่วงเวลาที่ต้องคิดเรื่องแบบเนี้ย การได้มาอยู่สงบๆแบบนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีเหมือนกัน แต่การออกไปหาแรงบันดาลใจรอบตัว ก็เป็นสิ่งที่สำคัญไม่แพ้กัน
Hello everyone! Today we are going to a castle 33 minutes away from our village. So this castle is a medieval castle and it looks like it came from Game of Thrones. But you're going to be the one to decide which city does it looks like.
ที่ฝรั่งเศสจะมีตู้บริจาคหนังสือที่ไม่อ่านแล้ว ซึ่งครั้งที่แล้วที่เรามาเราอ่านอะไรไม่ออกเลย แต่ครั้งเนี้ยเราอ่านออกแล้ว เพราะว่าเราเรียนภาษามาสักพักหนึ่ง พออ่านออกพูดได้แล้วมันเหมือนเปิดประตูบานใหม่ในการใช้ชีวิตที่นี่เลย อย่างเมืองนี้เราก็เพิ่งรู้จักชื่อครั้งแรกจากการแนะนำของคนแถวนี้นี่แหละ เป็นเมืองที่ปราสาทตั้งอยู่บนภูเขา และตอนเช้ามืดหมอกกับเมฆจะมาล้อมรอบๆปราสาท ทำให้ดูเหมือนเมืองเนี้ยลอยอยู่บนท้องฟ้า แต่ว่าต้องมาเช้ามากนะ ซึ่งเรามาไม่ทัน <laughs> เพราะว่าบางวันเราตื่นมาเราก็มาช่วยคุณตาเจ้าของฟาร์มทำงานค่ะ อย่างวันนี้เนี่ยเราช่วยเขาดัดเหล็กเพื่อเอาไปใช้ปลูกต้นไม้
ที่เราต้องทำอันเนี้ยเพราะว่าเดี๋ยวเหล็กอันเนี้ยมันจะลงไปอยู่ใต้ดินแล้วก็ <sniffs> เอาไว้ทำให้ปุ๋ยที่ใส่ต้นไม้มันไม่ไหลออกมา เดี๋ยวเราเอาให้ดูว่าที่เราทำเนี่ยมันเอาไปทำอะไร
เนี่ยทุกคนเนี่ยสิ่งประดิษฐ์ปั่นมันสุดยอดเลยใช่ไหมล่ะ นอกจากพืชผักที่ปลูกในฟาร์มแล้วบางทีเราก็จะเข้าไปหาของในป่าค่ะ เพราะว่าฟาร์มเนี้ยมีพื้นที่เป็นป่าของตัวเอง
So this is the forest in our farmland. Our friend's father built all of this, like the bridge, the stairs, and everything. And this bridge is so cute! So the mushroom is not easy to find. We might not get any this time. But yeah, we'll try. Or else we'll go hungry. My boyfriend said that this is borscht. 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 And we can eat this. It's better to put it in a waste. Berry. Is this red berries? Can it be eaten?
No.
No? Poison? <gasps> What is this? Is it edible? Oh. Auricularite. Sounds like cyanide.
Yep.
It have cyanide? This is food?
This could be food, but
But it doesn't look very tasty, no?
yeah.
So this is our first mushroom find. I ate this before. I think this is het hunu.
In Chinese food.
In Thai food too. Yeah, het hunu. Ooh.
Get more.
Okay, this is very good actually. Tang. It's so cute now with this mushroom and the flower. We're gonna eat well tonight. So beautiful. Oh, there's so many of them. Look. Oh, I wish this is edible. And it's not a plant. It's also not animal. It's its own thing. I take this.
<clears throat>
เมืองนี้เป็นเมืองที่เล็กมากๆ คือในตัวเมืองเองอ่ะไม่มีซูเปอร์ ไม่มีร้านขายยา และแน่นอนว่าไม่มีร้านอาหาร การอยู่ที่เนี่ยก็เลยทำให้เราได้ฝึกทำอาหารเยอะขึ้นเยอะเลย วันนี้เราจะทำทาร์ตมะเขือเทศกับมัสตาร์ดค่ะ เป็นเมนูง่ายๆ เหมาะกับมือใหม่แบบเรา การได้ลองทำอาหารหน้าเตาผิงก็เป็นอะไรที่บรรยากาศน่ารักดีเหมือนกัน
เราก็ไม่เคยทำทาร์ตนี้มาก่อนนะ ไม่รู้เหมือนกันว่าจะออกมารสชาติและหน้าตาเป็นยังไง แต่ว่าได้สูตรมา ก็ลองดูกัน วันนี้เป็นวันที่ productive มากเลย ตอนเช้าแบบไปซ่อมเหล็ก ตอนบ่ายออกไปเก็บเห็ด แล้วก็ตอนเย็นทำอาหารแบบ เป็นวันที่ดี
มีอยู่วันหนึ่งที่ทุกคนในครอบครัวเขานัดกินอาหารกัน เราก็เลยไปกินกับเขาด้วย ซึ่งเราก็ทำทาร์ตเนี้ยไปเสิร์ฟแหละ หลังจากที่ลองทำครั้งแรกแล้วรู้สึกว่ารสชาติโอเค เพราะมันใช้แค่มะเขือเทศ มัสตาร์ด แป้งอะทุกคน แล้วรสชาติมันดีแบบดีกว่าที่คิดเยอะมาก ไม่เชื่อลองดู reaction เราได้
It's so good.
และแล้วปั๋นก็ได้พบกับเมนูโปรดเมนูใหม่ที่ทำกินเองได้ เราเนี่ยเป็นแม่ครัวมือใหม่สุดๆ แต่ว่าที่ฟาร์มเนี้ยมีแม่ครัวมือฉมังอยู่หนึ่งคนค่ะ ก็คือคุณยาย คุณยายมาจากเมืองแถบที่เรียกว่าบริทานีค่ะ ซึ่งแถบเนี้ยคนเขาจะทำเครปแล้วก็ทำอร่อยมากๆ เราก็เลยขอให้ยายสอนทำเครปให้ ซึ่งเพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนเราก็เลยไปช่วยยายทำสวน
Voilà, et je fais ça. Et puis après, je mets ça dans la brouette.
คือฟาร์มเนี้ยเป็นฟาร์ม hobby ค่ะ ไม่ได้ทำจริงจังมาก เรียกว่าเพื่อให้สองคนนี้เขามีอะไรทำในยามเกษียณ ซึ่งเรารู้สึกว่ามันก็เป็นชีวิตแบบอย่างที่เราฝันเลยนะ แบบมีพื้นที่กว้างๆ มีธรรมชาติให้อยู่ แล้วก็มีอะไรให้เราดูแลไปเรื่อยๆ เพื่อให้เราได้ออกกำลังกาย ไฮไลท์ของวันนี้เนี่ยคือเราได้ลองปลูกกุหลาบเป็นครั้งแรกค่ะ แล้วหลังจากนั้นเราก็ได้ลองทำอีกหลายอย่างเลย เช่นขับแทรกเตอร์
I'm gonna drive a tractor.
แทรกเตอร์ที่แปลว่ารถตัดหญ้าทุกคน เห็นแบบเนี้ยคือเพลินมากเลยนะ ขับไปก็คิดโน่นคิดนี่ไป เราอยู่ที่เนี่ยประมาณอาทิตย์กว่า ก็มีทั้งได้ถ่ายมาบ้าง แล้วก็ไม่ได้ถ่าย แต่ว่าโดยรวมๆความรู้สึกที่เรามาอยู่ที่เนี่ย คือมันเป็นความสงบ มันเป็นความพอดีอย่างที่เราคิดไว้จริงๆ แต่มันอาจจะพอดีกับเราในช่วงระยะเวลาสั้นๆเท่านั้น เพราะสุดท้ายแล้วนี่ยังไม่ได้ถึงเวลาที่เราจะเกษียณ แต่เรายังต้องผจญภัยต่อไป แล้วก็ตามหาที่ที่เป็นที่ของเราและพอดีกับเราต่อไป ซึ่งใน EP หน้าเราก็จะลองไปตามหาที่แห่งนั้น ในเมืองบ้านเกิดของแฟนเราทางตอนใต้ของฝรั่งเศส เจอกันใหม่ใน EP หน้า เมืองชายทะเลลับในช่วง low season สวัสดีค่ะทุกคน อย่างแรกเลยขอบคุณมากๆเลยที่ติดตามซีรีส์ฝรั่งเศสมาจนถึง episode ที่ 2 แล้วนะคะ เป็นซีรีส์ที่ทำแล้วสนุกมากๆเลย อย่างไรก็ตามช่วงหลังๆมันเนี่ยคิดว่าหลายๆคนอาจจะสังเกตว่าในคลิปของเราใน YouTube หรือว่าใน IG TikTok อะไรเงี้ยมันมีการพูดภาษาอังกฤษเยอะขึ้น ซึ่งสาเหตุที่เป็นแบบนี้เพราะว่าตอนนี้เรากำลังทำช่องภาษาอังกฤษควบคู่ไปกับช่องภาษาไทยด้วยค่ะ ซึ่ง ตอนนี้ช่องภาษาอังกฤษอยู่ในช่วงเริ่มต้นยังแบเบาะมากๆ เราขอระยะเวลาหนึ่งที่เราจะแบบว่าได้ทำให้เขาเติบโตขึ้นแล้วก็ไปได้สวยก่อน แล้ววันหนึ่งเราอาจจะเอาช่องนี้มาแนะนำให้ทุกคนรู้จัก แต่ว่าสำหรับในตอนนี้เนี่ยเวลาที่เราพูดภาษาอังกฤษในช่อง Riety เราจะพยายามใส่ซับไตเติลเข้าไปนะคะ ซึ่งก็หวังว่าจะมีคนที่แบบว่าได้เรียนรู้ศัพท์ใหม่ๆอะไรจากสิ่งที่เราทำครั้งนี้ ก็นั่นแหละค่ะแค่อยากจะแบบแวะมาขอบคุณแล้วก็มาแจ้งข่าวว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้างทำอะไรอยู่บ้าง ก็ขอบคุณมากเลยที่ติดตามอีกครั้งหนึ่ง ถ้าใครดูมาสักพักหนึ่งแล้ว แต่ยังไม่เคยกดติดตามก็กดติดตามได้นะคะ วันนี้ก็ไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย